F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ playlist ของเรานะคะคุณผู้ฟังก็จัดกันไปค่ะ ชวนคุณไปนั่งโง่ๆนั่งฉลาดฉลาดก็แล้วแต่ความสามารถของเราค่ะ คุณผู้ฟังอยู่ริมทะเลนะคะ ก่อนหน้านั้น Don't Go Break Your Heart นะคะเวยเวยฮันก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่เปิดแล้วรู้สึก sound ดีน่าภูมิใจอีกเพลงหนึ่งนะคะ ในขณะที่ก็เปิดยินดีมาตาลดา เพราะว่าหลายคนก็อาจจะทำใจไม่ได้ว่าคืนนี้มาตาจะจากคุณไป เธอเธอมาดามาตาเขาไม่ได้ตายจากเธอไปไหนเลยนะ
สนุกจังเลยอ่ะ
เธอก็ดูวนซ้ำๆเดี๋ยวเธอก็ไปดู Netflix พอคืนนี้เธอดูจบเธอก็วนใน Netflix ไปเรื่อยๆ ก็แค่นั้นเองไม่ต้องคิดเยอะ แต่เข้าใจเวลาที่เราเป็นเพื่อนกับใครสักคนเป็นช่วงเวลาแบบนี้
ใช่ ครับ อืม
มันจะหายไปนะคะ แล้วก็เราเริ่มต้นกับอันดับที่ สิบเก้า ขอให้โชคเลวค่ะคุณผู้ฟัง วันนี้มันจะขออนุญาตยกทุกอย่างมาไว้ที่เบรกแรกให้จบไปก่อนเลย เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะต้องคุยกับไม่รู้จะเรียกใช้คุยกับผู้กำกับ คุยกับโปรดิวเซอร์คุยกับนักร้องไม่รู้จะคุยกับใครหรือคุยกับเจ้าของบาร์บางทีก็ไม่รู้จะต้องพูดคำว่าอะไรอ่ะคุยกับน้าสมคิดอ่านักคิตตี้เดินหัวทองมาเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะคะ ส่วนตอนนี้เอาข่าวดีมาฝากก่อน เอาทีละเรื่อง ข่าวดีสำหรับคนที่มีเพื่อนไม่สนิท และมี passion สนุกสนุกนะคะ เมื่อ จี ดี เอช ร่วมกับ On Demand สถาบันกวดวิชายืนหนึ่งที่พึ่งของทุกสนามสอบ และภาพยนตร์เรื่องใหม่ล่าสุดเพื่อนในวงเล็บไม่สนิทนะคะเขาชวนชาวมัธยมศึกษาหรือว่าเทียบเท่า เขียนเล่าความในใจถึงเพื่อนของคุณ ภายใต้หัวข้อเขียนให้จึ้งถึงเพื่อนไม่สนิท จัดมาเลยค่ะเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นบทความเรื่องสั้นเรียงความจะแบบใดก็ได้เราไม่จำกัดไอเดียนะคะ ชิงเงินรางวัลนะคะ ชิงรางวัลค่ะ มูลค่านะคะ รวมๆมูลค่าเนี่ย สองแสน บาท และที่สำคัญมีโอกาสนะคะใช้คำว่ามีโอกาสได้ตีพิมพ์รวมเล่มกับสำนักพิมพ์แซลมอน ซึ่งคุณสามารถส่งผลงานของคุณได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ติดตามรายละเอียดและกติกาพร้อมส่งผลงานเข้าประกวดได้ที่ not friend dot g d h ห้าห้าเก้า dot com อ้อมลองเข้าไปแล้วค่ะคุณผู้ฟัง แค่พิมพ์ not friends dot g d h ห้าห้าเก้า dot com คุณก็จะเจอแล้วเข้าไปเลย แล้วคุณจะส่งกี่เรื่องก็ได้จัดไปได้เลยเต็มที่อันนี้ก็เปิดกว้างสำหรับใครที่อยากจะเป็นนักเขียนหรือแค่คุณมี passion คุณจะเขียนถึงใครสักคนหนึ่งคุณทำได้เลยนะคะ
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย เมื่อมีอาการเจ็บคอใช้ Propolis Plus และ บี บี แอล เอ เอ็ม ส่งความสุขผู้ถือหน่วย B-Cap รับเดือนสิงหาคม
และแน่นอนนะคะสำหรับอังคารคลุมโปงคืนวันอังคารก็คือคืนนี้เราจะเจอกันกับเมื่อมีอาการเจ็บคอใช้ Propolis Plus ช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอ Propolis Plus จาก T-Man Pharmaceutical บี บี แอล เอ เอ็ม ส่งความสุขเดือนสิงหาผู้ถือหน่วย บี แคป รับเงินปันผล สิบหก สิงหานี้ คืนนี้เจอกันกับคุณตั้มเดอะช็อคนะคะ
อัง